คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่น10บน นะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ที่มันเข้าต่อเนื่องแต่ ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ 16 ธันวาคม 62 นะครับ แต่ว่าเราแสดงให้เห็นคร่าวๆนะครับตั้ง 16 กุมภาพันธ์นะครับ เรามาดูกันนะครับ 781 16 กุมภาพันธ์ออก 781403 ใช่ไหมครับ เรามาดูกันนะ ครับหลักพันครับบวกด้วยหลักร้อยครับบวกด้วยหลักสิบนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ5ครับ5บวก7คงที่ครับเป็น12ใส่2ครับบวกเพิ่มอีก1ครับเป็น3บวกเพิ่มอีก6ครับได้9บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้เท่ากับ1ได้2 3 9และ1นะครับนี้ในหลักสิบนะ1มีนาคมครับออก875938 875938นะครับ หลักสิบเป็นเลข3ใช่ไหมครับเห็นไหมครับเลข3เข้ามา เลข3เข้ามาครับในหลักสิบเห็นไหมครับ1มีนาคมครับออก875938หลัก98นะครับคำนวณต่อครับหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่1นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ17ครับ17ครับบวก7คงที่ครับเป็น24ครับใส่4บวก1คงที่เพิ่มเข้าไปเป็น5ครับบวกเพิ่มอีก6คงที่ครับได้เท่ากับ1ครับบวกเพิ่มอีก2คงที่ได้เท่ากับ3นะครับได้4 5 1 6 4 5 1และ3นะครับ4 5 1และ3ครับ16มีนาคมครับออก503 446ครับ เลข4ครับ เข้ามาในหลัก10ของรางวัลที่1นะครับ อันนี้เป็นเด่นหลัก10นะครับ16มีนาคมครับออก503 446และ77นะครับเรามาดูกันนะครับหลักร้อยครับ หลักร้อยรางวัลที่1นะครับบวกหลักพันบวกหลักร้อยบวกหลักสิบนะครับของรางวัลที่1บวกรวมกันได้เท่ากับ11ครับ11ครับบวก7คงที่ครับเป็น18ครับใส่8บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น9บวกเพิ่มอีก6คงที่ครับเป็น5บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับเพิ่มเข้าไปเป็น7ครับได้8 9 5 7ครับ8 9 5และ7ครับ16พฤษภาคมครับออก051 095และ22นะครับ1นะครับหลักเราดูหลักสิบหลักสิบครับเลข9ครับเห็นไหมครับที่เราคำนวณไว้ เลข9เข้ามาหลักสิบครับ 16 พฤษภาคมครับ 0510 051095ครับและ22นะครับ หลักพันครับบวกด้วยหลัก ร้อยบวกหลักสิบครับของรางวัลที่1บวกรวมกันครับได้เท่ากับ10นะครับ10ครับบวกอีก7คงที่ครับเป็น17ใส่7ครับบวกเพิ่มอีก1ครับเป็น8บวกเพิ่มอีก6ครับเป็น4บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้6ได้7 8 4 6ครับ7 8 4และ6นะครับ1มิถุนายนครับออก831 567ครับ หลัก10เป็นเลข6ใช่ไหมนี่ครับเลข6เข้ามา นี่ครับ1มิถุนายนครับออก831 567และ24นะครับ2ตัวล่างออก24หลักพันครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับบวกรวมกันได้เท่ากับ12 12ครับบวก7คงที่ครับเป็น19ครับใส่9บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น10ใส่0บวกเพิ่มอีก6ครับใส่6บวกเพิ่มอีก2ครับได้8ได้9068ครับ9 0 6และ8ครับ16มิถุนายนออกอะไรเอ่ย ออก516967ครับ516967ครับเลข6ครับเห็นไหมครับเลข6ตรงนี้ที่คำนวณไว้มาเข้าครับ ในงวดถัดมานะครับ16มิถุนายนครับออก516967และ64นะครับ หลักพันครับบวกหลักร้อยบวกหลักสิบครับของรางวัลที่1นะบวกรวมกันได้เท่ากับ21ครับ21ครับบวก7คงที่ครับ21บวก7คงที่ครับ เป็น30 30 20 21บวก21บวก7คงที่ เป็น28 28ครับใส่8ครับ8บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น9บวกเพิ่มอีก6ครับได้5บวกเพิ่มอีก2ครับได้7ได้8 9 5 7ครับ8 9 5และ7นะครับเรามาดูนะครับ1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8นะครับและ8 2ตัวล่างออก83นะครับ เลข5ครับ เข้ามาหลัก10ตามคาด นะครับ1กรกฎาคมครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ออก3 4 7 2 5 8นะครับและ83นะครับหลักพันหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักสิบของรางวัลที่1นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ14 14ครับบวก7คงที่ครับ14บวก7คงที่เป็นเท่าไหร่เอ่ย14บวก7เป็น21ครับใส่1บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น2บวกเพิ่มอีก6ครับได้8บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้10ใส่0ครับได้1 2 8 0 1 2 8และ0นะครับ1 2 8และ0นะครับลองดูนะครับ16กรกฎาคมครับออก8 7 3 2 8 6นะครับ และ5 5 3นะครับ ก็เดี๋ยวคำนวณในงวดถัดมาที่เรารอคอยนะครับเรามาเช็คกันก่อน เลข8ครับเข้ามาหลัก10เห็นไหม อันนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับ ฝากเข้าไปกดในส่วนของปุ่มติดตามด้วย นะครับ จะได้รับชมครบทุกคลิป นะครับ แนะนำเตือนย้ำเตือนหลายรอบเลยนะครับ ว่าอยากให้รับชมครบในทุกคลิป ก็ในเวลาท่านว่างหรือว่าพอจะมีเวลานะครับ มันจะได้ไม่พลาดโอกาสทองของท่านไป นะครับ ก็จะพยายามอัพคลิปให้ไวที่สุดนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็เมื่อดูเสร็จฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วย จะขอบพระคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้ว ฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
จะได้คิดค้นสูตรดีๆมาให้ใหม่ๆนะครับ อันนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยดูก่อน หลักร้อยครับ หลักร้อยรางวัลที่1ครับ บวกหลักพันครับ บวกหลักร้อย บวกหลักสิบครับ ของรางวัลที่1นะ บวกรวมกันได้เท่ากับ13 13ครับ บวกด้วย7บวกด้วยเท่าไหร่เอ่ย บวกด้วย7คงที่อันตัวแรก 13บวก7เป็นเท่าไหร่ เป็น20ใส่0ครับ บวกเพิ่มอีก1ครับ เป็น1บวกเพิ่มอีก6แล้วครับ เป็น7บวกเพิ่มอีก2ครับ เป็น9ได้0 1 7และ9 0 1 7และ9จะมาในหลัก10หรือไม่ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ตรงสูตรนี้ นะครับ ฝากในส่วนของกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ กดแชร์ขึ้น Facebook ของตนเองนะครับ กด แชร์ส่งให้เพื่อนในไลน์ก็ได้ที่คุ้นเคยกันนะครับ จะได้ช่วยกันดูหลายๆคนหลายๆตา นะครับหัว หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้เป็นสูตร เด่น10บนนะครับ ก็ท่านใดขอกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ในทุกๆท่านครับ ก็ติดตาม ครับ สวัสดีครับ